เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลย
วันยังไม่เห็นทหารสักคนเลยจ้า อีพวกที่อยู่ในกะลานะ อีเก๋ๆที่บอกว่าลงเลยปอยเปตลงเลยปอยเปต
สรุปสั้นๆ ให้เจ็บจี๊ดถึงทรวงในนะครับ ที่พวกคุณยังเดินสะบัดผมซื้อลูกชิ้นกินกันฉ่ำปอดในปอยเปตได้ ทั้งที่ F-16 ไทยบินว่อนเนี่ย ไม่ใช่เพราะของดีเขมรมันขลัง หรือเพราะฝั่งนู้นเขาเก่งกาจอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพราะนักบินไทยเขายังมีความปราณี เขาแยกแยะออกว่าอันไหนฐานทหาร อันไหนตลาดสดครับพี่น้อง อย่าเพิ่งหลงตัวเองว่าปลอดภัย เพราะถ้าไทยเอาจริง ป่านนี้พวกคุณคงกลายเป็นโกโก้ครันช์หลาดนมไปแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจรักชาติทุกท่าน วันนี้บอกเลยว่าของขึ้นครับ ประหลอดมันแตกจนแทบจะทะลุเพดานบ้าน หลังจากที่ผมไปเห็นคลิปไวรัลตัวหนึ่งที่กำลังว่อนเน็ตอยู่ในขณะนี้ บอกเลยว่าดูจบแล้วต้องขยี้ตาแรงๆ 3 ที พร้อมกับอุทานในใจว่าอีหยังวะเนี่ย เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ในขณะที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังตึงเครียดชนิดที่ว่าเส้นเลือดในสมองแทบจะเต้นตุบๆ ตามจังหวะเรดาร์ กองทัพอากาศไทยเราเพิ่งจะจัดหนัก ส่งเหยี่ยวเวหา F-16 ขึ้นไปบินโฉบเฉี่ยว ทิ้งของขวัญชิ้นโตใส่เป้าหมายทางทหารฝั่งเพื่อนบ้าน เพื่อหยุดยั้งความห้าวเป้ง แต่เชื่อไหมครับพี่น้อง ดันมีคนไทย ย้ำนะครับว่าคนไทยหัวดำๆ พูดไทยชัดแจ๋วสองหน่อ ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ออกมาทำคอนเทนต์สวนกระแสโลกซะงั้น ภาพในคลิปนี่โอ้โห พ่อคุณแม่คุณเอ้ย แต่งตัวจัดเต็ม หน้าเด้ง ผมเป๊ะ ยืนถือกล้องถ่ายตัวเองเดินเล่นชิวๆ กลางเมืองปอยเปต ราวกับกำลังเดินแคทวอล์กอยู่สยามพารากอน ฝ่ายหญิงนี่จริตจะก้านมาเต็ม สะบัดบ๊อบใส่กล้องแล้วพ่นคำพูดที่ทำเอาคนไทยฝั่งนี้กำหมัดแน่น เธอบอกว่า ไหนคะที่ว่าปอยเปตเละ ไหนคะสงคราม ฉันยังเดินซื้อของกินสบายใจเฉิบอยู่เลยจ้า
เที่ยวซกซกซกทุกวันยังไม่เห็นทหารสักคนเลยจ้า ออกข่าวเวอร์มาก สื่อไทยก็โจมตีเก่ง
แม่ ฟังแล้วมันคันยุบยิบในหัวใจ ยิ่งไอประโยคที่บอกว่า สื่อไทยขี้โม้ ปั่นข่าวเวอร์วัง หาเรื่องให้คนตีกันนี่ มันจี๊ดครับ มันจี๊ดเหมือนโดนเอาทิงเจอร์ราดแผลสด คือน้องครับ น้องไปอยู่โลกไหนมา น้องคิดว่าเสียงบึ้มที่ได้ยินเมื่อวานซืนนั่น เขาจุดประทัดแก้บนกันเหรอครับ หรือคิดว่า F-16 ที่บินผ่านนั่น เขาแค่แวะมาโฉบดูว่าร้านส้มตำร้านไหนอร่อยครับ ที่เด็ดสุดคือมีการหันมาแขวะคนไทยฝั่งบ้านเกิดตัวเองด้วยนะ หาว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ด หาว่าดีแต่พิมพ์สร้างความเกลียดชัง
อะไรที่พวกมึงไม่รู้อะ บางทีอย่าสักแต่ว่ามีอินเทอร์เน็ต หาความรู้กันบ้างก็ได้ อย่าสักแต่พิมพ์พิมพ์พิมพ์เป็นนักเลงคีย์บอร์ดโตๆกันแล้ว อย่าโตเพราะกินข้าว อย่าเฒ่าเพราะเกิดนาน เด็กมันจะถอนหงอกเอา
โอ้ย พ่อเทพบุตรลูกจ้ายคาสิโน พ่อคนมีความรู้สูงส่งเทียมฟ้า การที่คนไทยเขาเป็นห่วง เขาเตือนให้ระวัง หรือเขาดีใจที่ทหารไทยปกป้องอธิปไตยเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่านักเลงคีย์บอร์ดครับ เขาเรียกว่าคนรักชาติ ผิดกับบางคนที่กินข้าวไทยมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย พอได้เศษเงินเดือนจากนายทุนบ่อนฝั่งนู้นเข้าหน่อย ลืมหมดสิ้นแล้วว่ารากเหง้าตัวเองอยู่ที่ไหน ออกมาปกป้องฝั่งนู้นชนิดที่ว่าท่านนายจ้างสั่งให้กราบคงกราบไปแล้ว มันน่าขำตรงที่พยายามจะโชว์เหนือว่ารู้จริง ฉันอยู่ในพื้นที่ แต่ขอโทษเถอะครับ สิ่งที่คุณรู้น่ะ มันแค่เปลือกที่เขาอยากให้คุณเห็นเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะมาแฉให้ฟังชัดๆว่าทำไมตึกแถวที่น้องยืนแอคท่าถ่ายรูปสวยๆ นั่นถึงยังไม่พัง และทำไมการที่น้องยังมีชีวิตมายืนปากดีอยู่ได้ มันคือบุญคุณของกองทัพไทยล้วนๆ เลยครับ เตรียมน้ำเย็นมาลูบหน้าไว้เลย เพราะงานนี้มีหน้าสั่นแน่นอน
อีพวกที่อยู่ในกะลานะ อีเก๋ๆที่บอกว่าลงเลยปอยเปต ลงเลยปอยเปต อะไรที่พวกมึงไม่รู้อะ บางทีอะสักแต่ว่ามีอินเทอร์เน็ต
กลับมาเดือดกันต่อครับพี่น้อง จากที่สองหน่อในคลิปเขาเคลมว่าปอยเปตชิลมากไม่เห็นมีอะไรพัง แล้วสรุปเหมาเข่งเอาเองว่าข่าวไทยตอแหลนั้น ผมอยากจะเชิญน้องๆสองคนนี้มานั่งจับเข่าคุย แล้วเปิดกะโหลกยัดข้อมูลความจริงเข้าไปสักนิด ฟังนะพ่อหนุ่มแม่สาว การที่พวกคุณยังเห็นตึกรามบ้านช่องมันตั้งตระหง่าน ร้านขายลูกชิ้นยังปิ้งขายได้ และร้านเสริมสวยยังเปิดให้คุณไปสระไดร์ได้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าทหารไทยกระจอก หรือขีปนาวุธไทยด้านนะครับ แต่มันเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่ากองทัพอากาศไทย แม่นยำราวจับวางต่างหากละเว้ย คุณต้องเข้าใจคำว่า surgical strike หรือการโจมตีแบบศัลยแพทย์ไหม ทหารไทยเราไม่ใช่พวกบ้าเลือดแบบในหนังเกรด B ที่เอะอะก็กดปุ่มแดงปล่อยระเบิดปูพรมให้มันหายไปทั้งแถบ เหมือนล้างบางปลวก ถ้าทหารไทยเราทำแบบนั้นจริง ๆ หรือถ้าเรามีนิสัยมักง่ายเหมือนใครบางคนแถวๆเพื่อนบ้านเราเนี่ย ป่านนี้ไอ้จุดที่คุณยืนถ่ายคลิปอยู่นั่นน่ะ มันกลายเป็นหลุมอุกกาบาตดวงจันทร์ไปแล้วครับ ลองจินตนาการดูเล่นๆนะครับคุณผู้ชม ถ้าสถานการณ์กลับกัน สมมุติว่าเป็นทหารฝั่งนู้น ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวเจ็บคอ เป็นฝ่ายบุกเราบ้าง คุณคิดว่าเขาจะมานั่งเล็งไหมครับว่า อุ๊ย ตรงนี้บ้านคน อย่าเพิ่งยิง หรือ อุ๊ย ตรงนี้ตลาดนัด เว้นไว้ก่อน ฝันไปเถอะ ธรรมชาติของพวกขี้แพ้ชวนตี เวลาสู้ไม่ได้ มักจะใช้วิธีหมาหมู่ สาดกระสุนมั่วซั่ว ไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหม เผลอๆจะเล็งบ้านคนก่อนค่ายทหารด้วยซ้ำเพื่อกดดัน แต่นี่คือกองทัพไทยครับ เรามีอารยธรรม เรามีเทคโนโลยี และที่สำคัญเรามีมนุษยธรรม นักบิน F-16 ของเราเขาฝึกมาให้ล็อกเป้าเฉพาะจุดยุทธศาสตร์ คลังอาวุธ หรือฐานที่มั่นที่มันเป็นภัยจริง ๆ เขาไม่ได้บินไปเพื่อถล่มร้านส้มตำป้าศรีหรือร้านตัดผมพี่สมชาย เพราะฉะนั้นการที่น้องๆออกมาเย้ยวๆว่าไม่เห็นเละเลยเนี่ย มันคือการประจานความไม่รู้ของตัวเองชัดๆ มันเหมือนคนรอดตายจากอุบัติเหตุ เพราะคนขับรถบรรทุกเขาหักหลบลงข้างทาง แต่ดันลุกขึ้นมาชี้หน้าด่าคนขับรถบรรทุกว่า ขับรถประสาอะไรไม่เห็นชนกูเลย ตรรกะมันพังพินาศขนาดนั้นเลยละครับคุณ แล้วขอถามหน่อยเถอะ ไอ้ที่บอกว่าเพื่อนบ้านเขาน่ารัก เขาดูแลดีแหมตอนที่เขาเอารถถังมาจอดแอบข้างกำแพงวัด หรือเอาปืนใหญ่ไปซุกหลังโรงเรียนเนี่ย น้องเคยเห็นไหม หรือวันๆเอาแต่ก้มหน้ากดสล็อตออนไลน์จนตาลาย มองไม่เห็นความจริง ทางฝั่งนู้นเขาถนัดนักแหล เรื่องการใช้โล่มนุษย์ เขาชอบเหลือเกินที่จะเอาชาวบ้าน เอาคนไทยที่ไปทำงานนั่นแหละ มาเป็นเกราะกันกระสุน ฉะนั้นอย่าเพิ่งดีใจที่เห็นเมืองยังสวย ให้สำนึกไว้ด้วยว่าที่เมืองมันยังสวย เพราะพี่ไทยเขาปราณี แต่ระวังเถอะ ความอดทนคนมีขีดจำกัด ถ้าขืนฝั่งนู้นยังเล่นตุกติกไม่เลิก เดี๋ยวจากผ่าตัดเฉพาะจุด อาจจะกลายเป็นทุบตึกทิ้งทั้งหลังก็ได้ แล้วตอนนั้นอย่ามาร้องหาพ่อจ๋าแม่จ๋าที่ฝั่งไทยก็แล้วกัน เดี๋ยว part หน้ามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันว่า หรืออีคลิปนี้มันจะมีงานเบื้องหลัง งานใบสั่ง งาน I.O. เข้ามาเอี่ยว
มาถึงตรงนี้ กลิ่นมันเริ่มตุ่ๆแล้วครับท่านผู้ชม กลิ่นกะปิปลาร้าเน่าๆมันโชยออกมาจากคลิปนี้แรงมาก ผมตั้งข้อสังเกตแบบคนไม่ได้กินหญ้านะครับ มันช่างบังเอิญเหลือเกินที่จู่ๆก็มีคนไทยหน้าตาดี แต่งตัวดี ออกมาเดินถือกล้องทำหน้าตาระรื่น พูดจาสคริปต์เป๊ะๆเหมือนท่องบทอาขยานมาว่า ที่นี่ปลอดภัย ทหารไทยโกหก ข่าวไทยเชื่อไม่ได้ ในช่วงเวลาที่กระสุนกำลังจะปลิวว่อนแบบนี้ ถามจริงๆเถอะครับ คนปกติที่ไหนเขาทำกัน ถ้าเป็นคนทำมาหากินสุจริตจริง ๆ เวลาได้ยินเสียงเครื่องบินรบ หรือรู้ว่ามีระเบิดลงใกล้ๆ สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับ คือวิ่งหาที่หลบภัย คือโทรหาแม่ คือเก็บกระเป๋าเตรียมเผ่น แต่นี่เดินถ่ายวีล็อก รีวิวเมือง บ้าไปแล้ว นี่มันพฤติกรรมของคนที่รับงานมาชัดๆ ผมขอฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแตก เพราะมั่นใจมากว่านี่อาจจะเป็นปฏิบัติการ I.O. หรือโฆษณาชวนเชื่อที่ทางฝั่งคาสิโน หรือผู้มีอิทธิพลฝั่งนู้นเขาสั่งมา คิดดูสิครับ ถ้าข่าวออกไปว่า ปอยเปตเละ หรือปอยเปตอันตราย ใครจะเดือดร้อนที่สุด ก็บรรดาเจ้าพ่อบ่อนทั้งหลายนี่แหละครับ ลูกค้าหาย นักพนันหด เงินหมุนเวียนสะดุด เขาก็ต้องรีบหาทางแก้ข่าวสิครับ แล้ววิธีไหนจะดีไปกว่าการใช้คนไทยด้วยกันนี่แหละ มาเป็นกระบอกเสียง จ้างไอ้น้องพวกนี้ให้ออกมาพูดว่า โอ้ย สบายมากครับพี่น้อง มาเล่นกันเถอะ มาเสียตังค์ให้พวกผมเถอะ เพื่อดึงคนไทยหน้าโง่ให้กลับเข้าไปเป็นเหยื่อ หรือเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยความเสียหายที่ทหารไทยฝากเอาไว้
มันน่าสมเพชตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่คนไทยพวกนี้ยอมขายวิญญาณเพื่อเศษเงิน คำว่าเพื่อปากท้องมันเอามาอ้างไม่ได้หรอกครับในเวลานี้ ปากท้องมันสำคัญก็จริง แต่ศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยมันควรจะสำคัญกว่าไหม คุณกินเงินเดือนเขาก็ทำงานให้เขาไปสิครับ ไม่มีใครว่า แต่การออกมาทำคลิปด้อยค่าประเทศตัวเอง ด่าทอคนในชาติเดียวกันว่าเป็นพวกกระต่ายตื่นตูม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ให้นายทุนต่างชาติ ที่เขามองคุณแค่เป็นเบี้ยตัวหนึ่งเนี่ย มันเกินไปไหม เขาเรียกพวกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือเปล่า หรือต้องเรียกว่าเห็นชิปแลกเงินเป็นพระเจ้าดีล่ะ ลองคิดสภาพดูนะครับ ถ้าน้องสองคนนี้หมดประโยชน์ หรือถ้าวันหนึ่งเกิดระเบิดลงตูมตามขึ้นมาจริง ๆ น้องคิดว่าอาเฮีย หรือท่านนายพลฝั่งนู้น เขาจะวิ่งมาอิ้นน้องหนีเหรอครับ โธ่ เขาคงถีบน้องตกรถ แล้วรีบหอบเงินหนีไปคนแรกซะมากกว่า ส่วนน้องน่ะเหรอ ก็คงเป็นได้แค่ปุ๋ยเฝ้าซากตึกคาสิโนนั่นแหละครับ แต่ก็นะ คนมันกำลังหลงแสงสี กำลังเมามันกับตัวเลขในบัญชี ที่อาจจะเป็นบัญชีม้าด้วยซ้ำ เตือนอะไรไปตอนนี้ก็คงไม่เข้าหู หูมันอื้อเพราะเสียงชิปกระทบกันมันดังกว่าเสียงเตือนภัย เดี๋ยวรอดูพาร์ทสุดท้าย บทสรุปของพวกปากเก่ง เวลาภัยมาถึงตัว จะยังทำหน้าตาระรื่นแบบนี้ได้อยู่ไหม
มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้วครับ คุณผู้ฟังที่เคารพรัก จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราพ่นไฟกันมาตั้งแต่นาทีแรก มันสอนให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งที่เจ็บแสบมากครับ นั่นคือ คนเราจะเห็นค่าของบ้าน ก็ต่อเมื่อบ้านอื่นมันไฟไหม้ และเขากำลังไล่ตะเพิดเราออกมา ไอ้น้องสองคนในคลิป และอีกหลายๆ คนที่กำลังคอมเมนต์ด่าทหารไทย ปกป้องนายทุนเขมรเนี่ย ผมขอทำนายอนาคตล่วงหน้าให้เลย ไม่ต้องพึ่งหมอดูตาทิพย์ที่ไหน วันใดที่สถานการณ์มันบานปลาย ซึ่งดูทรงแล้วคงอีกไม่นาน วันใดที่กระสุนจริงมันเริ่มปลิวว่อนแบบไม่เลือกหน้า วันใดที่นายจ้างแสนประเสริฐของพวกคุณทิ้งพวกคุณไว้กลางทาง ภาพที่ผมเห็นนะ พวกคุณนั่นแหละ จะเป็นคนกลุ่มแรกที่วิ่งหน้าตั้งหางจุกตูด ร้องไห้น้ำมูกโป่ง มาเกาะรั้วลวดหนามที่ชายแดนไทย ตะโกนเรียก พี่ทหารจ๋าช่วยหนูด้วย ตำรวจไทยจ๋ามารับผมหน่อย ไอ้ปากเก่งๆ ที่เคยด่าว่าคนไทยดัดจริต ที่เคยด่าว่าทหารไทยกระจอก ถึงเวลานั้นมันจะหายไปหมดครับ เหลือแต่เสียงร้องขอความเมตตาเหมือนลูกหมาตกน้ำ และเชื่อไหมครับ สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดคืออะไร คือคนไทยฝั่งนี้แหละครับ ทั้งทหาร ทั้งอาสาสมัคร ทั้งพี่น้องประชาชนที่เราด่าเขาว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยแหละ ก็จะเป็นคนยื่นมือไปดึงพวกคุณกลับเข้ามาอยู่ดี เราจะไม่ถามซ้ำเติมหรอกว่า อ้าว ไงล่ะคนเก่ง ไหนว่าฝั่งนู้นชิล เราคงได้แต่ถอนหายใจยาวๆ แล้วบอกว่า เออ กลับมาก็ดีแล้ว ปลอดภัยแล้ว เพราะนี่คือนิสัยคนไทยครับ เราโกรธง่าย หายเร็ว และเราไม่ทิ้งกัน แม้ว่าไอ้คนที่ให้ช่วยมันจะน่ากระโดดถีบขาคู่ใส่สักทีสองทีก็ตามเถอะครับ
ดังนั้นนะครับ สรุปสั้นๆ ส่งท้ายกันให้สะเทือนถึงปอยเปต เลิกโง่ เลิกเชื่อว่าที่นั่นปลอดภัย เพราะเขาคุ้มครองคุณ ที่คุณรอดอยู่ได้เพราะไทยยังยั้งมือต่างหาก เลิกเนรคุณ กินข้าวไทย โตในไทย อย่าไปเลียแข้งเลียขาคนอื่นจนลืมกำพืด เตรียมตัว แทนที่จะเอาเวลามาถ่ายคลิปด่าคนไทย ไปเก็บเสื้อผ้าเตรียมวิ่งเถอะครับ จำคำผมไว้เลยนะครับ แผ่นดินไทยอาจจะไม่ใช่ดินแดนเศรษฐีที่โปรยเงินให้คุณเล่นพนัน แต่มันคือแผ่นดินเดียวที่จะไม่ทิ้งคุณให้ตายข้างถนน ส่วนใครที่ยังเลือกจะอยู่ฝั่งนู้น แล้วด่ากราดคนฝั่งนี้ ก็ขอให้โชคดี มีความสุขกับวิมานคาสิโนจอมปลอมต่อไป ภาวนาให้ F-16 รอบหน้า นักบินเขาอารมณ์ดีเหมือนรอบนี้ก็แล้วกัน สำหรับวันนี้จบข่าวแยกย้าย ใครจะด่ากลับเชิญในคอมเมนต์ แต่บอกไว้ก่อนว่า ผมหนังเหนียว และปากผมก็สีทนได้ครับ สวัสดีครับ ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า ไทยเราถือไพ่เหนือกว่าหลายขุม ลองมาดูที่ชายแดนฝั่งจังหวัดบุรีรัมย์บริเวณช่องสายตะกูบ้างครับ ล่าสุดรายงานว่าเงียบกริบ ไม่มีความเคลื่อนไหวสำคัญ คือมันเงียบจนน่าสงสัย แต่ในมุมมองผมนะ มันไม่ใช่การซุ่มเงียบวางแผนอะไรหรอกครับ แต่มันคืออาการไปต่อไม่ไหวมากกว่า โดนเรานวดหนักๆ เข้าไปหลายวัน กระสุนก็ร่อยหรอ ข้าวก็ไม่มีกิน เพราะสะพานขาดอย่างที่บอก กำลังใจทหารก็ตกต่ำขีดสุด เจอแบบนี้ใครมันจะไปมีแรงรบครับ การที่เงียบไปเนี่ยคือกำลังเลียแผล หรือไม่ก็นั่งกอดเข่าร้องไห้คิดถึงบ้านกันอยู่แน่ๆ สรุปภาพรวมวันนี้เป็นวันที่ฝั่งกัมพูชาพยายามดิ้นเฮือกสุดท้ายครับ การใช้โดรนพลีชีพ การระดมยิงปืนใหญ่แบบบ้าคลั่งในช่วงเช้า มันคืออาการของคนร้อนรน คนที่รู้ตัวว่าจะแพ้ เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อยื้อเวลา แต่ฝ่ายไทยเรา นิ่ง สุขุม และเฉียบขาด เราตั้งรับอย่างมั่นคง สวนกลับอย่างแม่นยำ และรุกคืบอย่างมีระบบ เราไม่ได้รีบที่จะบุกตะลุยเข้าไปให้เสียเลือดเนื้อ แต่เราใช้ความเหนือชั้นทางยุทธวิธี บีบให้เขาอยู่ไม่ได้ และที่น่าสมเพชที่สุดคือการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องทำลายรถถัง 50 คันนั่นแหละครับ มันคือหลักฐานชั้นดีว่า เขากลัวความจริง กลัวประชาชนตัวเองจะรู้ว่ากองทัพตัวเองเละเทะแค่ไหน เลยต้องสร้างโลกสวยๆ มาหลอกตัวเองไปวันๆ คุณผู้ชมครับ ถึงตอนนี้เราต้องส่งกำลังใจให้ทหารกล้าของเราที่แนวหน้าทุกคนครับ กองทัพภาค 2 ทำงานได้ยอดเยี่ยมมาก การที่เรายึดเนิน 350 ได้แบบเบ็ดเสร็จ ในเร็วๆ นี้แน่นอน มันจะไม่ใช่แค่ชัยชนะทางการทหาร แต่มันคือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ มันจะเป็นการตบหน้าสั่งสอนให้รู้ว่า อย่ามาสร้างงงกับพี่ไทย แผ่นดินนี้ใครจะมารุกราน แม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ต้องข้ามศพคนไทยไปก่อน และถ้าข้ามไม่ได้ก็เตรียมตัวขุดหลุมฝังตัวเองตรงนั่นแหละครับ จุดจบของศึกครั้งนี้ผมฟันธงเลยครับ อีกไม่นานถ้าไม่ยอมถอยทัพกลับไปดีๆ ก็คงต้องมีรายการจับเชลยศึกกันครั้งมโหฬารหรือไม่ก็ต้องมีการเก็บกวาดซากปรักประหักของอาวุธยุทโธปกรณ์ฝั่งนู้น ที่จะกลายเป็นเศษเหล็กเกลื่อนแนวชายแดน กัมพูชาจะดื้อไปได้อีกกี่น้ำ คนหิวข้าว กองทัพขาดเสบียง สไนเปอร์ตาถั่ว และผู้นำที่เอาแต่โม้ ส่วนผสมแห่งความหายนะชัดๆ สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชม ไม่ว่าฝั่งนู้นจะงัดไม้ไหน จะเกณฑ์คนมาอีกกี่พัน จะส่งโดรนมาอีกกี่ร้อยลำ กองทัพไทยเอาอยู่ครับ ขอให้มั่นใจ เราจะปกป้องอธิปไตยของเราด้วยชีวิต และจะส่งผู้รุกรานกลับบ้านเก่าด้วยบทเรียนราคาแพงที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม ติดตามกันต่อนะครับ สถานการณ์เปลี่ยนทุกชั่วโมง แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้ ไทยชนะใสๆเขมรหน้าแหกยับเยินสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ จบ 5. โดรนร่วงระนาว นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของกองทัพไทยทุกเหล่าทัพ ที่ผนึกกำลังกันปกป้องแผ่นดินขวานทอง ยอมเหนื่อย ยอมเสี่ยง เพื่อให้พวกเราได้นอนหลับสบาย และมานั่งอ่านข่าวที่ผมเขียนอยู่นี่ไง สุดท้ายนี้ฝากถึงเพื่อนบ้านจอมเคลมหน่อยนะจ๊ะ เลิกเถอะครับ นิสัยที่ชอบลอบกัด ชอบวางระเบิด แล้ววิ่งหนีไปฟ้องชาวโลก พอโดนสวนกลับก็ร้องเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เลิกเถอะ ถ้าอยากรบกันแบบลูกผู้ชาย ก็นัดมาเจอกันที่ลานวัดตัวต่อตัว เปรียบเปรยนะ อย่าเอาชาวบ้านเป็นโล่สำหรับคนไทยอย่างเราๆแอนท่าน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือส่งกำลังใจครับ แชร์เรื่องราวความกล้าหาญของทหารไทยออกไป ให้โลกรู้ว่า อย่ามาเล่นกับไฟไทย ใครเข้ามารุกราน จุดศพมีแค่สองอย่างครับ ไม่พิการกลับไป ก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่ วันนี้สถานการณ์ยังไม่จบ แต่ไทยเราได้เปรียบ จับตาดูกันต่อไปครับว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรพังพินาศเพิ่มอีกในฝั่งนู้นสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเชียร์ทหารไทยต่อ ลาไปก่อนด้วยคำว่าไทยแลนด์ปูนปูน สู้โว้ย สวัสดีครับ สมองนะครับ กัมพูชาเปิดก่อนแบบตุ๊ดๆตอนตี 5ไทยสวนกลับแบบแมนๆด้วย F16 ผลลัพธ์คืออะไร ไทยเจ็บแต่ยังยืนไหว ส่วนกัมพูชายับเยินไม่มีชิ้นดี ใครที่ฟังอยู่แล้วเลือดรักชาติมันสูบฉีด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พวกเพื่อนบ้านมันเห็นแล้วหนาวเล่น ใครมีความเห็นยังไง อยากฝากอะไรถึงเขมรคอมเมนต์มาข้างล่างเลยครับ เอาให้เดือด สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปติดตามสถานการณ์ต่อ ถ้ามีความเคลื่อนไหว หรือมีการจัดหนักรอบ2เมื่อไหร่ ผมจะรีบมารายงานให้ไวที่สุด จำไว้นะครับ แผ่นดินไทยใครแตะไม่ได้ สวัสดีครับ
มีศูนย์พักพิง มีข้าวปลาอาหาร แต่ฝั่งกัมพูชานี่สิครับ ชาวบ้านกว่าแสนคนหอบลูกจูงหลานหนีตายกันอลหม่าน ข้ามมาฝั่งไทยบ้าง หนีเข้าป่าบ้าง เพราะไม่มั่นใจว่าผู้นำตัวเองจะคุ้มครองได้ไหม โรงเรียนปิดระนาว ตลาดชายแดนที่เคยคึกคัก ตอนนี้เงียบเป็นป่าช้า พ่อค้าแม่ค้าขาดรายได้ เศรษฐกิจชะงักงัน นี่แหละครับคือราคาของสงคราม ที่คนก่อเรื่องฝั่งนู้นไม่เคยคิดถึง คิดแต่จะโชว์พาว สุดท้ายพาประเทศพัง สื่อต่างชาติอย่างเกาหลีใต้ถึงขั้นกางแผนที่วิเคราะห์ออกทีวีเลยนะครับว่า กัมพูชาทำแบบนี้ฆ่าตัวตายชัดๆ เพราะไปกระทบความมั่นคงภูมิภาค แถมยังประจานตัวเองเรื่องเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรจีนอีก อายเขาไปทั่วโลกครับงานนี้ อัปเดตล่าสุดณบ่ายวันที่ 11 ธันวาคม เสียงปืนใหญ่เริ่มเบาบางลงแล้วครับ ทางฝั่งกัมพูชาหลังจากโดนจัดหนักไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูเหมือนจะเริ่มได้สติ หรือกลัวจนหัวหดก็ไม่รู้ การยิงตอบโต้น้อยลงมาก มีแต่เสียงประปรายเหมือนคนไม่มีแรง ส่วนทหารไทยเรายังคงตรึงกำลังเข้มข้นครับ ไม่ประมาท รถถัง ปืนใหญ่ ทหารราบ ยังประจำการแน่นทุกจุด ใครโผล่หัวมาในระยะยิง สอยร่วงหมด เราประกาศจุดยืนชัดเจนครับ เราไม่รุกรานใคร แต่ใครอย่ามาหยาม แผ่นดินไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียว ก็จะไม่ยอมเสียให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะมาในรูปแบบทหาร มาในรูปแบบบ่อน หรือมาในรูปแบบโดรน สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของจริงเขาไม่พูดเยอะ ไทยเราอยู่นิ่ง ๆ มานาน พยายามเจรจา พยายามเป็นพี่เป็นน้อง แต่พอถึงเวลาต้องรบ เราทำให้โลกเห็นแล้วว่า กองทัพไทยไม่ใช่เสือกระดาษ F-16 เราบินได้จริง ระเบิดเราด้านจริง ด้านหน้ามึงเนี่ยแตกยับ และทหารไทยใจสู้จริง ส่วนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกสีเทาๆที่หนีตายกันอยู่นั้น ขอให้รู้ไว้ว่าจุดจบของพวกคุณใกล้เข้ามาแล้ว ฐานที่มั่นถูกทำลาย ต่อไปนี้จะไปมุดหัวอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ถือเป็นข่าวดีของคนไทยที่อาจจะได้พักหูจากเสียงพวกนี้ไปสักพักใหญ่ๆ ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนมั่นใจในกองทัพของเราครับ และช่วยกันเป็นหูเป็นตา อย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอม ข่าวปั่นจากเพจผีเพจเถื่อน ให้ฟังข่าวจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ หรือมาฟังผมสรุปนี่แหละ ชัวร์สุดมันสุด ส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้าชายแดนทุกคนครับ ขอให้ปลอดภัย ขอให้ชนะ และขอให้พวกที่คิดร้ายกับไทย พินาศย่อยยับกลับไปให้หมด สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อ ถ้ามีอะไรเดือดๆเข้ามาอีก สัญญาว่าจะรีบมาสับให้ฟังทันที อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เพราะสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารเขมร เพราะมันเยอะจนนับไม่ไหว
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ